เครื่องของมันตุ้งติ้งพี่น้อง อยู่น่ะบ้านพักปาโด เมืองปากลายแขวงไชยะบูลี พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ได้ออกจากบ่อนพักละ บ้านพักปาโดมาเดี๋ยวเฮาไปน่ะเป้นน้ำมันเคิงก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่น่ะหานเป้นน้ำมันเคิงอยู่เคอตลาดพุ่นละ อันนี้คือน่ะเมืองปากลายแขวงน่ะไชยบุรี เป็นน้ำมันเคิงแล้วล่ะสิซ้อหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเออ ไปเต้นน้ำมันเคิงรถก่อน ข้าวก็ ยังบ่ทันได้กินข้าวนะ เปี่ยนน้ำมันเครื่อง <laughs> รถจักร
เออ
กำลังอันน่ะเป่นน้ำมันเครื่องพี่น้องเอ้ย น้ำมันเครื่องก็เปิ้นสมโคนนี่ ดำปื้ดลืดเลยเปิดตัว เป็นตัวที่อันน่ะเฮาเดินทางไกลแล้วเอาตัวดีๆได้เพิ่นว่าตัวนี้ดีดีได้200กว่าบาทนะเป็นเงินบาทเงินกีบก็ 115,000 เพราะว่าเงินกีบเฮาอ่อนขาแห้งช่วงนี้นะพี่น้อง เพิ่นว่าเอารุ่นนี้ถ้าเดินทางไกล เป็นน้ำมันเคิงก็เป็นแต่โดนละได้เป็นอยู่ตั้งแต่น่ะ เป็นโยหานอันน่ะแคมธาตุโลงอยู่เวียงจันทน์พุ เฮาเมื่อบ้านก็บ่ได้เป็นน้ำมันเคิงเลย กลับมาอีฮอดปากลายบัดนี้จึงได้เป็น หาก็ได้เป็นน้ำมันเคิงเทื่อที่3อันนี้พี่น้อง <laughs> เทื่อที่3ของการเป็นน้ำมันเคิง 115,000 อุปกรณ์การเดินทางเขา บางสูบนี่ถือติดตลอดแล้วก็เข้าอนากระแจพร้อมพี่น้อง รถทีบเพิ่นกระแปง <laughs> ทางเข้าตลาด แถวนี้ทางเข้าตลาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเป็นน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อยบัดนี้เฮาก็ สิเดินทางไปหาซื้อ เซาะหาซื้อแนวอยู่แนวกินก่อนบัดนี้
คือหางเก่าครับ กินเฟอร์ร่มข้าวทอดที่ไปกินได้ กินข้าวไปอยู่นี่
กิน
กินเฟอร์พูแล้วไปกินไปกิน
อยู่แถวนี้ก็ร้านขายอันน่ะแนวอยู่แนวกิน หลายเด้อพี่น้องเอ้ย สิเลี้ยวเข้าไปนี่ มากินเฟอมากินเฟอพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดว่าเฮาบ่ได้มาได้ปีกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ร้านนี้เราเคยมากิน พอแล้วร้านเฟอ
อ่ะเพื่อสองถ้วยเด้อ
เฟอสองถ้วย เอา15เลย เอาถ้วย15เปิดจักโมงหาจักโมงวะ
อ้าวเปิดแต่เช้านี่จำแรง
เปิดแต่เช้าจำแรงเลยเนาะ หานเพิ่นอนาเคอน้ำของได้พี่น้องเอ้ยนี่ อยู่นี่น้ำของ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งก่อน หานนั้นก็แม่นหานเฟอคือกันได้ หานเฟอติดน้ำของเลย อันน่ะ นี่ ไปน้ำของเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมังเฮิรนอ้อแล้วเห็นวิวน้ำของเลย ฟ้าต้นมะพร้าว น้ำของหลายปกติก็เห็นมาหินนะเห็นมาหินฟูขึ้น วันนี้น้ำของมาหลาย ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเฟอ เดี๋ยวเฮาเอานากินเฟอก้อนตอนเช้านี่ อาหารเช้าของเฮาก็คือ กินเฟอก่อนพี่น้องก่อนจะเดินทาง ต้องได้ปรุงได้พี่น้องเอ้ยกินเฟอบ่ปรุงมันบ่แซ่บ <laughs> ปรุงพวกเรามักจางมักเข้มมักส้มมักหวาน เสิร์ได้ <laughs> นี่แซ่บๆเลยนี่อาหารเช้าเฮา เอาแซ่บๆแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินเฟอน้ำเดียวพี่น้อง นี่
แซ่บเลย
แซ่บได้เฟอเมืองปากลายนี่ เอาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ก็เฮากินเฟอกินอาหารแล้วล่ะก็ อันน่ะเกมสิเดินทางต่อแล้วบ้านนี้ อันน่ะเดินทางนำขึ้นเหนือไปเรื่อยๆลอดน้ำคลองขึ้นไป เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮากินเฟอแล้วก็มาแวะเบิ่งน้ำคลองก่อน ถ้าว่าเฮาอันน่ะอยากกินข้าวส้มน้ำคลองก็ได้พี่น้องเดี๋ยวมันมีร้านอาหารอยู่นี่ โอ้เบิ่ง เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้แต่เฮาอะนะกินเฟอแล้วแล้วก็ มานั่งลิ้นมาชมวิวอยู่แคมน้ำคลองแคมน้ำคลอง อยู่เมืองปากลายแขวงอาณาไชยบุรีพี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี้น้ำลาย เข้ามาแต่กี้นะเห็นมักหินมักหลายๆเดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้ว สบายเวลานะขี้เฮ่อน้ำลายนี่ ฝั่งนั้นนี่เมืองสนคามแขวงเวียงจันทน์ ฝั่งนั้นนะ ฝั่งนี้นะแม่นแขวงไชยบุรี พูดละแม่นอนาโขข้ามแม่น้ำคลองเมืองปากลายไปหาเมืองสนคามแขวงเวียงจันทน์ อยู่เทิงพู อยู่หลุมซะดอกอยู่หลุมพุ่นนะแม่นอนาโขข้าม แม่น้ำคลองจากเมืองปากลายแขวงไชยบุรีข้ามไปเซอเมืองสนคามแขวงเวียงจันทน์ ฝั่งนี้แม่นอนาโตเมืองพี่น้องเอ้ยโตเมืองเมืองอนา เมืองปากลาย เมืองปากลายนี่ก็เป็นเมืองเยอะไร เอาเฮาพักผ่อนอนาจักเน็กจักน้อยแล้วก็สีอ้อเดินทางไปหาเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ย พักผ่อนแล้วก็สิเติมน้ำมันแล้วก็เกมอ้อเดินทางขึ้นอนาไปเซอร์ไซยะพุละบาทนี่ น้ำมันมื้อนี้ก็ อยู่เมืองปากลายนี่น่าจะบ่ขาดแคลนคือกับอยู่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย เห็นนานาเมื่อเช้านี่เห็นเพิ่นนานาเติมอยู่ได้แล้วก็บ่ได้ต่อคิวนะผู้เลิกเข้าเติมก็สามารถได้น้ำมันเลย เดี๋ยวอันนะจักน้อยเฮาก็สิอันนาไปเติมน้ำมันก็
ไปเติมปั๊มปตท.พุ้น
อยู่นี่ก็มีปั๊มน้ำมันนะพี่น้องเอ้ยนี่ แต่อันน่ะมันอยู่เบื้องซ้ายมือเฮาก็มาเติมเบื้องขวามือนี่ครับ ปั๊มน้ำมันคือๆกันนี่มันบ่ได้ต่อคิวคือถึงว่าปั๊มน้ำมันอยู่นะปากลายนี่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ลิตรเท่าไหร่ก็นี่เบิ่งก่อนมีบ่เออมีคือกันเติมน้ำมันก่อนพี่น้องก่อนเดินทางอ๋อ
ลิตร2,000
ลิตร2,000บ่มื้อนี้
ไปดูหนู2,500
เออแถวว่าน้ำมัน
ลงดู
แอดตังค์
ฮะ23,000
เอ้าบ่แม่นตัวนี้
อันนี้ราคาอย่างเงี้ยราคาเพิ่นมาส่ง
เออ
ขายก็ได้เอาอะไร
ใส่เต็มถังนะอยู่ทางนี้นะ
ลูกไม่ค่ายน้ำมันหาไอ้เจิดเด้
เอาเฮ็ดจังได๋จึงรู้เงินเท่าไหร่เวลาบีบลงไป
เวลาเราบีบลงไปมันจะจักลิตรเราก็เอาลิตรมาคูณกับเงินหันเอาลงเอาลิตรมาคูณกับอันราคาอันน้ำมันหันแล้วมันก็ออกมาเป็นเงิน
ขายเป็นลิตรเนาะเนาะ
คูณนี้ก็ได้
8 ลิตรจุด98ลิตรเท่าไหร่วะลิตรเท่า3,000 200,000ครับ 206,000
มีบ่
206,000
เอาอยู่นี่ก็ได้
ไปเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย น้ำมันกาลิตร23,000 23,000พอดี
ขึ้นตลอดเลยแบบ
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดนะออกมาแต่ปากลายแล้วก็ฮอดโรงงานนะ แป้งมันต้นพี่น้องเอ้ย โรงงานแป้งมันต้นอันนี้นะ คือคนเงียบเหงาเถอะ ปกติป้อรถมันต้นเต็มเลยได้มันหมดยามมันต้นเลยพี่น้องเอ้ยแม่นและยามนี้นะมันยามฝนละ มันหมดยามมันต้นเลย ส่วนลายนี่เพิ่นจะแก้มันต้นเป็นโหเป็นโหมาเข้าโรงงานนี่แหละเขตนะเมือง สนข้ามแขวงเวียงจันทน์เขตเมืองปากลายแขวงเวียงจันทน์บ่แม่นเมืองปากลายแขวงไชยะบูลี <laughs> แก้มันต้นมานะเข้าโรงงานนี่พี่น้องเออ ตามฮอดถามเพิ่นนี่บางคนนะได้ฮอด300ตัน300ต้นผู้ใดพี่น้องเออ ผู้ที่ได้100ต้นนะแสดงว่าน้อยมันดิบนะมันต้นดิบนะ ถือว่าได้น้อยสุดและได้ดาม100ต้นนะ ส่วนหลายละ ผู้คนแต่ละคนนะครอบครัวก็พากันบืนเฮ็ดเธอมันได้นะ250 300ต้น มันจึงสินะเงินจึงสิเลอได้ตามเพิ่นเว้าหั่นนะ ต้นหนึงกะล้านเดี๋ยวนี้นะต้นละล้าน1,130,000ปัจจุบันนี้มันบ่มีมันต้นละมันละขึ้นเดี๋ยวนี้นะ สูงมันนะมันต้นหลายละต้นหนึ่ง600,000พี่น้องเอ้ย100ต้นก็60 ล้าน เพลอเฮ็ดฮอดนะ200ต้นก็ได้อยู่120 ล้าน นะ เพลอเฮ็ดฮอด300ต้นแล้วโอเคละ พอได้อยู่เงินนะ แต่ว่าทรงนี้เพลอนะก้นมันต้นทรงนี้ล่ะได้เงินเพราะว่าต้นหนึ่งต้นละล้านโห บ้านแต่ละบางหมู่บ้านเขตนี้นี่ คนไปโหไปโซนหมดไปโซนมันต้นนะพี่น้องเออ มันน่ะนะเฮ็ดมันต้นมันได้ดีกว่าเฮ็ดหน้าเดี๋ยวพูดด้วยนะก็มีแต่มันทั้งหมดนะมันต้นมันน่ะนะทั้งหมด ได้เพิ่นปูมันต้นนะปูตามผู้เลยนะพี่น้องกันเลยเพิ่นไถลงมาแต่เทิงโอ้โห ผู้เลยนะกับปูมันต้นฮะ อันนี้ก็เฮอหน้าละทั้งเทิงผู้ละเพิ่นปูมันต้นมันสับปะหลังอะนะ เพิ่นเฮ็ดนะเทงไฮเทงโฮเทงโซนอยู่แบบนาเย็นๆได้เดี๋ยวยามนี้นี่แต่ว่ามุ่งสังกะสีก็บ่เยอะเย็นเอาเลย ถ้าว่าปลุกเทงอยู่ตามผมไหมมันก็คักอยู่โอ้เพิ่นปลุกตกกานะคักเด้อลิ อยู่ทางหน้านี่เบื้องซ้ายมือมีตลาด เดี๋ยวเราสิแวะเข้าตลาดก่อน เป็นตลาดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มาแวะซื้ออะนะ ซื้อข้าวกับแนวกิน เดี๋ยวอยู่นี่ เอาพี่น้องเอ้ยมาแวะอะนะตลาดบ้านสุวรรณภูมิมา แวะซื้อข้าวกับแนวกินก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสายแล้ว11 โมงแล้ว เดี๋ยวอะนะไปทางหน้ามันสิมีบ่มีบ่อนซื้อนะ มีแต่น้ำหวาน <laughs> ต้องหาซื้อข้าวกับแนวกินก่อน ส้นพุนบ่ อ๋อ น้ำหวานส่วนหลายก็น้ำหวาน ฮะ ซีน เอาแล้ววันนี้พี่น้องมีแต่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเฮาบ่มีถ้วยได้กินนำทาง
แซ่บอยู่แต่ว่าบ่ช่วย
บ่มีปิงมีทั้งดื่มเลย
ปิงบ่ทันได้ปิงปิงมื้อเช้านี้หมดแล้ว
เออเบิร์ดได้ขายดีเนาะ <laughs>
10,000ตัวนี้7,000ปิงเป็ดปิงหมูหมดล่ะนี่ก็ติดไฟปิงเต็มหมดแรงมาเนี่ย
เออ <laughs>
เพื่อข้าวเปียกกินบ่
กัน7,000บ่มีตัวนี้
เออ 7,000
เสียบ่มีตัว
เอออันนี้ 10,000
7,000 เสียก็คือกันนี่
ตัวนี้แซ่บก็คือกันแหนะหม้อเดียวกันแต่ว่าอันนี้น้ำแจ่วมักน้ำแจ่วกับมักน้ำกะทิ
ตัวนี้และน้ำกะทินี่แหละแซ่บ
แซ่บ
<laughs> ข้าวปุ้นน้ำกะทิ
แจ่วเดบ่กินบ่
เอาน้ำเจียว
เจ้านี่
อยากซื้อแนวกินไปกินน้ำทางเดี๋ยวนี้นะ
เออกูจักอีกละ
<laughs> เออ เออนี่ ข้าวผัด
ก็เอาปลาได้นึง
กล้องเท่าเลยข้าวผัดนะ
กล้อง5,000
เออเอาสองกล้องเอาข้าวผัดนี่ละ <laughs> โบ่งอยู่ทางในบ่
มีบ่วงบ่
บ่วง
บ่มี เขาบ่ใส่ที่กูเข้าพักเลยที่
โอ
คิด้ว่าสองเอากองมาจับจูเพิ่นให้เครื่องตลาดนี้สนอง
<laughs> อันนี้ธงเท่าเลอสักตัวนี้
10,000แม่นบ่
เออ ธงเยอะ
แล้วก็พาดหน้ากับลาดไป
เอาตัวนี้เท่าอีธงนึง
ใช่เพิ่นนั่นนะคะ
เอาไปตักใส่ข้าวผัดนะ <laughs> ไปป่นกัน จานเท่าเลอป่าซะ
30,000ไอ้
เออเป็นกิโลป่ะกิโลนึง
แม่นแหละกิโล
กิโลนึง34ปลาน้ำของเลยเนาะ
แม่นแหละ
เออถึกม่องบ่เฮ็ดได้ได
แม่นแหละ ซื้อช่วยได้ดู
<laughs> เดินทางไกลบ่มีบ่อนแต่งอยู่โคกกินเลยนี่นะ
เออเออ
จึงได้มาแวะซื้อแนวอันนะ
เออแม่นเลยกินข้าวผัดนั่นแหละ
<laughs> เออ มาแวะซื้อแนวกินซุปเอา
ข้าวนี่บูดเท่าไหร่
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เฮาก็ได้แนวอยู่แนวกินแล้วบัดนี้ก็ โอ้ เลาะมาแต่เมืองปากลายก็น่ะแล้วก็เลาะน้ำของขึ้นมาก็ฮอดบ้านสุวรรณภูมิห่างแต่เมืองปากลายมานี่ก็ประมาณ 30-40 อันน่ะกิโลเมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้ก็แวะซื้อแนวกิน มาแวะตลาดอันน่ะสุวรรณภูมิมา เอาสำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยขอขอบเจอขอขอบเจอ